น้ำหวานซาซ่าเคลื่อนไหวแล้วในฐานะคนกลางหลังสามีแม่เปิดศึกเดือด กลายเป็นร้อนหลังประกาศเลิกระหว่างกวางเอบีโนโมโพสต์เดือดกลางดึกเผยสาเหตุเลิกน้ำหวานเพราะมีปัญหากับครอบครัวของฝ่ายหญิงในเวลาต่อมาทางด้านแม่น้ำหวานเคลื่อนไหวเดือดหลังลูกเขยกวางเอบีโนโมเผยจุดแตกหักเพราะครอบครัวซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละโพสต์ที่ทางด้านแม่น้ำหวานโพสต์แซบจนต้องซูดปาก ล่าสุดน้ำหวานซาซ่าเคลื่อนไหวแล้วในฐานะคนกลางหลังสามีแม่เปิดศึกเดือดโดยน้ำหวานซาซ่าได้ออกมาโพสต์รูปในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวที่มีข้อความว่าผ่านมันไปให้ได้นะ